คุณรัชชาลีจันทร์อันนี้คือทูตนอกแถว
ทูตนอกแถวใช่คือกรรมาธิการทหารวิโรจน์บอกว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตไปเยี่ยมใช่ไหม
บอกว่า อืมอืม
ไปเยี่ยมไปดูไปเยี่ยมสี่ลูกเรือไทยที่เกาะสองนี่พอฝ่ายค้านในฐานะกรรมาธิการไปจะไปเนี่ยนายรัชชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างประเทศก็บอกว่า เอ่อไปแบบนี้เนี่ยนะเดี๋ยวกลัวพม่าเขาจะมาหาว่าไปกดดันเขาอีกคือไม่เป็นประโยชน์อย่าอย่าเอาชีวิตคนมาเล่นการเมืองเลยประมาณแบบนี้นะครับเพราะว่าการไปพบแค่ผู้คุมเรือนจำเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไง
เออ
เพราะว่าวิโรจน์ไปก็คงไปได้แค่นี้
อืม
ไม่ได้มีผลอะไรต่อกันคือว่ามึงไปมันก็ไม่มีประโยชน์มึงอย่าไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพม่าเขาหมั่นไส้เปล่าๆก็จะยิ่งยุ่งกันไปใหญ่
อืม อืม เออ อืมอืมอืม
อะไรประมาณอย่างนั้นนะคือฝ่ายค้านต้อง action นิดนึงแต่ก็ทำได้แค่นี้
ค่ะพระรังสิมันบอกว่ารัฐบาลน่ะหลอกประชาชน
อืม
ที่จะช่วยสี่ลูกเรือประมงไทยถ้ามีสัมพันธภาพที่ดีกับเมียนมาจริงต้องช่วยได้แล้วแต่ยังช่วยไม่ได้
อ่า
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซียแนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซียออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโกโดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโกเมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซียเช่นพระราชวังเครมลินจัตุรัสแดงวิหารเซนต์ซาเวียโดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียพักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมหรูระดับห้าดาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึงสามคืนมีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ทริปนี้สนุกสนานสะดวกสบายออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์